ทำงานไกลบ้าน เจอหัวหน้าด่า ฟังแค่พอรู้ แต่อย่าเอาเข้าหัวใจ เรามาที่นี่เพื่ออนาคต ไม่ใช่เพื่อแบกอารมณ์ใครกลับบ้าน ปล่อยผ่าน รีบทำงาน รีบกลับบ้านเรา
อยู่ต่างแดนต้องรีบเก็บรีบหา อยู่ต่างแดนเหนื่อยวันนี้เพื่อสบายวันหน้า อยู่ต่างแดนอดทนหน่อย เงินไม่รอใคร อยู่ต่างแดนมาทำงานไม่ได้มาเที่ยว อยู่ต่างแดนเก็บให้ทันก่อนแรงจะหมด อยู่ต่างแดนแลกเวลากับอนาคต อยู่ต่างแดนเหงาได้แต่จนไม่ได้ อยู่ต่างแดนขยันวันนี้เพื่อกลับบ้านอย่างภูมิใจ อยู่ต่างแดนเก็บก่อนใช้ เหนื่อยก่อนสบาย
อยู่ต่างแดนต้องเข้มแข็ง อยู่ต่างแดนต้องรู้จักอยู่คนเดียว อยู่ต่างแดนต้องพึ่งตัวเอง อยู่ต่างแดนต้องอดทน อยู่ต่างแดนต้องไม่อ่อนแอ การเข้ากับเพื่อนก็เหมือนกัน อยู่ต่างแดนต้องรู้จักเงียบ อยู่ต่างแดนต้องเลือกคบ อยู่ต่างแดนต้องไม่เอาใจไปฝากใครง่ายๆ อยู่ต่างแดนต้องอยู่ให้เป็น อยู่ต่างแดนการฮีลใจตัวเองก็สำคัญ ต้องดูแลตัวเองให้มาก ต้องมีความสุขกับเรื่องเล็กๆ และอยู่ต่างแดนต้องใจเย็นๆ แล้วจะผ่านไปได้
ชีวิตของคนที่ต้องจากบ้านมาแสวงหาความสำเร็จในต่างถิ่น ต้องอยู่ห่างจากครอบครัว พ่อแม่ หรือคนที่รัก ยิ่งต้องข้ามน้ำข้ามทะเลออกไปทำมาหากินในต่างบ้านต่างเมืองด้วยแล้วเนี่ย มันไม่ได้สบายอย่างที่หลายต่อหลายคนคิด ไหนจะคำดูถูกเหยียดหยาม ไหนจะการถูกเอารัดเอาเปรียบ แต่เพื่อแลกกับรอยยิ้มของคนที่รออยู่ข้างหลัง มันเลยกลายเป็นเหมือนแรงขับเคลื่อนให้สู้ต่อในทุกวัน ในฐานะที่เคยยืนอยู่ในจุดๆนั้น อยากจะบอกกับทุกคนที่มีโอกาสเข้ามาเห็นคลิปนี้ว่า พวกคุณโคตรเก่งเลยนะ และขอเป็นกำลังใจให้กับพวกคุณในทุกๆวัน นับจากนี้
เห็นถามผมว่า ทำไมถึงทำงานทุกวัน ทำไมถึงทำงานแบบไม่มีวันหยุด เป้าหมายของผมแบบตอบแบบสั้นๆนะ คือให้คนที่บ้านสบายใจ
คนที่เก่งที่สุดคือคนที่ไม่มีต้นทุน ไม่มีคนคอย support เหนื่อยก็ต้องทน เจ็บก็ต้องทน เพราะว่าไม่มีไหล่ให้พิง ล้มกี่ครั้งก็ต้องลุกขึ้นเอง ไม่มีใครคอยเช็ดน้ำตาให้เหมือนกับคนอ่าน
From Camp Story.
คนแบบนี้แหละ ที่จะประสบความสำเร็จมากที่สุด เพราะเขาสร้างเองทุกอย่างด้วยตัวของเขาเอง